ใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายปราโมทรัฐวินิตได้เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา และขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสำนักพัฒนานโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์นายกฤษณพรเสริมพานิชได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้กราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับ สำนักพัฒนานโยบายและแผน นะครับขอขอบคุณท่านอธิบดีที่มาเป็นประธาน ในการเปิดสัมมนาในวันนี้นะครับ การสัมมนาในวันนี้ สืบเนื่องมาจากสำนักพัฒนานโยบายและแผนได้มีในส่วนของการประเมินผลนั้น ได้มีการดำเนินการในเรื่องของการประเมินผลการดำเนินงานในปีงบประมาณพ.ศ. 2550 ซึ่ง การดำเนินการดังกล่าวนั้นทำให้ทราบถึงผลสำเร็จของการทำแผนยุทธศาสตร์ของกรมการบริหารราชการแผ่นดิน และก็มีการและในการครั้งนี้จะมีการกำหนด แผนให้มีการจัดสัมมนา และก็นำผลของการประเมินเสนอแนวทาง นะครับไปสู่กระบวนการจัดทำแผนงานโครงการต่อไปในปีงบประมาณหน้านะครับ ในการจัดสัมมนาครั้งนี้นะครับจะแบ่งช่วงเวลาออกเป็น2ช่วงนะครับในช่วงเช้านั้น นะครับ ทางท่าน รองศาสตราจารย์ดร.พนาทองมีอาคมนะครับท่านคณบดีนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เป็นหัวหน้าทีมในการประเมินผลชี้แจงและก็รายงานผลการประเมินในภาพรวมของกรมที่ผ่านมานะครับ ในภาคบ่ายนั้นรองศาสตราจารย์ดร.ชนวดีบุญลือนะครับหัวหน้าภาควิชาการการประชาสัมพันธ์ของคณะนิเทศศาสตร์จุฬามหาวิทยาลัยนะครับได้บรรยายในเรื่องของยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์และการป้อนกลับโดยการประเมินผลนะครับ ซึ่งในช่วงเวลาทั้งสองช่วงเวลาในวันนี้ทางสำนักพัฒนานโยบายแผนหวังว่า ผลและเนื้อหาความรู้ดังกล่าวนั้น จะนำมาเสนอนะครับ ในการดำเนินการและทำให้ผู้เข้าร่วมสัมมนานั้นมองเห็นภาพรวม และประกอบ ข้อมูลทั้งหลายนั้นจะประกอบในการดำเนินการ ในการปีงบประมาณต่อไปเพื่อให้บรรลุผลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านอธิบดี ได้มอบหลักการแนวทางและกล่าวเปิดการสัมมนาเรียนเชิญครับ
ท่านผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์ ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ท่านวิทยากร ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านครับ วันนี้เราเริ่มต้นแต่เช้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ ผมเองก็ด้วยความตั้งใจ ที่อยากจะมา ร่วมในงานสัมมนาครั้งนี้ ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก แล้วเราก็ละเลย หรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการประเมินผล สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าพวกเราทุกคน คงจะต้องตอบโจทย์และทำความเข้าใจกันให้ชัดเจน นะครับ ว่าการประเมินผล นะครับ นั้นคืออะไร ความหมายของกระบวนการดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องตอบในสังคมใหม่ ในกระบวนการของการพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องบทบาทหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์ คิดว่าตรงนี้จะเป็นปรากฏการณ์สำคัญและอยากเน้นย้ำ นะครับ วันนี้แม้เราจะใช้เวลาช่วงสั้นๆวัน ที่จะได้รับข้อมูลและความรู้ แต่ต้องบอกว่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนได้ใส่ใจ อย่างเต็มที่นะครับ ได้ให้ความสำคัญอย่างเต็มที่แล้วก็จะถือเป็นนโยบายสำคัญ ที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นเวลาที่เราตั้งงบประมาณ เวลาที่เราทำกิจกรรม เราจะตอบโจทย์ภารกิจเราตลอดเวลา ว่าจะทำ1ทำ2ทำ3เยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ผลจากสิ่งที่ได้ทำไปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เราไม่มีคำตอบเรื่องนี้ เราจะตอบอย่างเดียวนะครับ เป็นบรรทัดสั้นๆ ประชาชนได้รับทราบ ข้อมูลข่าวสารโดยทั่วถึงกัน งานประชาหรืองานประชาสัมพันธ์จะได้ผล ตามความมุ่งหมาย และมันจริงหรือไม่อย่างไร ขั้นตอนในการทำงานนั้นเป็นแบบไหนอย่างไร นะครับ โดยกระบวนการทั้งหลายที่จะต้องตอบโจทย์ตามวิถีทางโดยภาพของกระบวนการนั้น เป็นแบบไหนอย่างไร นะฮะ เรายังไม่มีคำตอบตรงนี้ เรียนว่าตอน 10 นาฬิกาเนี่ย ก็จะมีการประชุม เรื่องเกี่ยวกับวิทยุรัฐสภาที่เข้ามาร่วมเป็นโครงการอย่างสำคัญ นะครับ ท่านผอ.สวท.ซึ่งท่านเป็นแม่งานก็ได้เชิญ ผมเข้าไปร่วม ซึ่งผมก็บอกว่าผมเต็มใจ และแม้ว่าจะมีภารกิจเยอะนะครับ ช่วงนี้แต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าคำตอบ ในการทำงานใน paper นั้น วิทยุสภาจัดสรรงบประมาณมาให้เพื่อการดำเนินการ นะครับ ทุกคนรายงานหมด ว่าทำ1ทำ2ทำ3แต่ผลสรุป ที่ทางรัฐสภาแจ้งมานะฮะบอกว่ามีสถานีที่มีผลลัพธ์ไม่เป็นที่น่าพอใจ อยู่ 20 กว่าสถานี จากจำนวน 50 กว่าสถานีที่เราทำงาน นี่คือคำตอบสำคัญนะครับว่า สิ่งที่เป็นลูกค้า ผมเรียกลูกค้าเพื่อจะให้เห็นภาพ ชัดเจนว่าความหมายของมันคืออะไร แต่เราหลายคนเองยังตอบความเป็นลูกค้าว่ายังคงเป็นภาคเอกชนหรือทำมาหากินหรือทำธุรกิจ ซึ่งมันก็กินความรวมไปด้วย แต่นัยยะสำคัญอย่างในกรณีดังกล่าวนี้นะครับ นี่คือความ ไม่สำเร็จของกิจกรรม ถามว่าใครประเมิน ใครตอบ มันก็คือลูกค้าเป็นคนตอบมา สิ่งที่จะเดินต่อจากนี้ไป ผมเรียนนะครับว่า จะมุ่งถึงผลลัพธ์ เป็นตัวตั้ง ผลลัพธ์จากการประเมินจะเป็นฐานสำคัญ ในการดำเนินการทั้งหมดณวันนี้ครับ ภายใต้แผนงานโครงการโดยภาพของกระบวนการทั้งหลาย จริงๆเรามีปัญหา เรามีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ และผมเองวันนี้ก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาทุกเรื่อง เพราะว่ามันเห็นแล้วเราเห็นว่า มันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำนะฮะ เพื่ออนาคตขององค์กร เพื่อกระบวนการทั้งหลาย และภายใต้อุปสรรคและปัญหาที่เรามีมากมาย นะฮะ เมื่อวานหารือกัน ซึ่งผมก็เคยบอกหลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับ แต่ยังหาทางแก้ปัญหาไม่ได้ วันนี้คน 2,000 กว่าคนของเรา ที่มีเนี่ยนะครับ ที่นั่งเข้ามาร่วมสัมมนากันตรงนี้นะครับ และก็ที่บริหารงานกันอยู่ทั่วประเทศเนี่ย เรามี C3 อยู่ 7 คน ท่านลองนึกภาพดูนะครับ มี C4 อยู่ 40 คน นะครับ มี C5 ประมาณ 60 คน คนพวกนี้ซึ่งจะขึ้นไปเติบโตแทนเราใน 10 ปีข้างหน้า เหลือกำลังอยู่แค่นี้ นะฮะ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยคือหัวหน้าทั้งหมด และนี่เป็นปัญหาใหญ่ขององค์กรที่ผมเรียนแล้วว่าจะต้องได้รับการแก้ไขโดยทันทีว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งก็มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างสำคัญยิ่งกับการที่จะประเมินผลลัพธ์ว่าอนาคตกับกิจกรรมที่เราทำณวันนี้เนี่ย มีความสัมพันธ์กันอย่างไร นะครับ องค์กรจะเดินไปมากน้อยแค่ไหนโดยภาพของกระบวนการทั้งหมด นะฮะเมื่อวานนี้ ก็ไปประชุม นะฮะพร้อมกับท่านรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณหญิงวิภาวดี ก็ไปประชุมพนักงาน TITV แล้วก็คุณหญิงไปประกาศบอกว่า อาทิตย์หน้าก็จะเป็น กฎหมายสื่อสาธารณะจะผ่าน